โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อัดไปแล้วอีกคลิปอัดไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ แต่ว่า ภาพไม่ชัดนะครับเลยมาอัดใหม่ดีกว่านะครับผมโอเควันนี้เราจะมาเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ออนไลน์กันนะครับ ชื่อว่า One Craft Survival นะครับผมโอเคนะครับแค่สอนเข้าพอนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้เขามีระบบ ดีมากครับผมโอเคเนี่ยเข้าเพย์แล้วก็สาม หนึ่งสองสามนี่ครับผมแล้วก็อันนี้ทางนี้ครับ เออนี่ครับโอเค IP นะครับ IP ก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์เข้าไปว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ocsp ddns net นะครับผมโอเคแค่นี้ครับแล้วก็ done ไปเลยนะครับผมแล้วก็ name ก็ O N E C R A F T นะครับผมแล้วก็ add server ให้ท่านผู้ชม add server ไปเลยนะครับผมโอเคแต่ว่าของผมมีแล้วนะครับของผมมีแล้วนะครับเนี่ยเออนะครับ โอเคนะครับเซิร์ฟนี้ก็ เดี๋ยวผมไม่เข้าไปแล้ว กัน โอเคอัดไปแล้วหนึ่งคลิปมันไม่ชัดนะครับกลัวว่าเน็ตผมมันช้า นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟที่ดีนะครับมีกฎให้อ่าน แบบ อ่า อ่าแอด บ่อยมากนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ระบบ clan ระบบอะไรดีมากครับไปอ่านเอานะครับผม ต้องลาไปก่อนสำหรับการเข้าเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ One Craft Survival นะครับผมโอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับชอบมากอย่าลืมกดซับตะไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม โอเค ไม่ได้ลบก่อนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับกดซับตะไคร้กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถึง สองพัน ซับตะไคร้เร็วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ